กดปุ่ม pause ความวุ่นวายแวะมาฮิวใจกับคาเฟ่สาย
แล้ว
brunch vibe ดีย่าน YenAkat ที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหามื้อบรันช์รสชาติดี ได้นั่งทานในคาเฟ่ที่มีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปอวดโซเชียลกันได้แบบจัดเต็ม และความ special อีกอย่างของที่นี่คือ ร้านเขา welcome เหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงแสนรักให้ได้มาสร้าง moment ดีๆด้วยกันในวันหยุดพักผ่อนของทุกคนกันได้อีกด้วย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่
BrunchParadiso
ที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมชามา YenAkat บรรยากาศภายในร้านเต็มไปด้วย mood and tone ที่อบอุ่นจากแสงธรรมชาติที่ทะลุผ่านกระจกใสบานใหญ่รอบร้านตกแต่งโทนสีเขียวอ่อนละมุน
ที่นั่งภายในร้านก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ เมนูก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งอาหารเช้าสลัดพาสต้า วันนี้เลยขอจัดเมนูใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาลองทานกัน ระหว่างรออาหารก็มาดื่มเครื่องดื่มเปิดต่อมรับรสกันก่อนกับอโวบาน่ากรีนเป็นสมูทตี้อะโวคาโดและกล้วยเนื้อเนียนละเอียด อีกแก้วกับยูสุบริยูสุโซดารสเปรี้ยวหวานหอมแบบธรรมชาติหวานกำลังดีอร่อยมากๆ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วเริ่มกันที่จานแรกกับ grilled แซลมอนซูชิ bowl ข้าวซูชิแซลมอนย่างแบบใหม่แบบสับหอมกลิ่นไฟอ่อนๆเสิร์ฟมาพร้อมอะโวคาโดสดใครที่ชอบเมนูเบาแต่ feeling จัดเต็มจานนี้ไม่ควรพลาดจานต่อมากับยูสุโค angel hair with salmon and shrimp เมนู signature ที่หลายโต๊ะมาแล้วต้องสั่งเส้น angel hair เย็นคลุกยูสุรสชาติเปรี้ยวหวานทานพร้อมแซลมอนซาชิมิที่สดฉ่ำและกุ้งเนื้อหวานๆแบบนี้ในหนึ่งคำคือมีหลากหลายรสชาติมากบอกเลยว่าอูมามิสุดๆ
สาย healthy ให้แวะมาที่เมนูนี้เลยกับ veggie pesto quesadilla แป้งตอร์ติยานุ่มๆอัดไส้มาด้วยผักย่างแบบแน่นๆ ได้ feel comfort food ที่กินแล้วรู้สึกดีต่อใจและดีต่อร่างกายจริงๆ ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานที่ห้ามพลาดกับสตรอเบอรี่นูเทลล่าอัลมอนด์เครปนุ่มๆกลิ่นหอมเตะจมูก top มาด้วยนูเทลล่าแบบฉ่ำๆตักทานพร้อมกล้วยหอมสตรอเบอรี่สดและอัลมอนด์บอกได้คำเดียวว่าฟินแบบไม่อยากแบ่งใครเลย
และนี่คือหนึ่งในร้านลับที่เราสองคนหลงรักทันทีที่ได้มาสัมผัส
BrunchParadiso
ไม่ใช่คาเฟ่ที่มาเพื่อเช็คอินแล้วผ่านไปแต่คือพื้นที่เล็กๆในกรุงเทพที่ทำให้เราได้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบวันหยุดนี้แท็กชวนเพื่อนคนรักและครอบครัว และพาเจ้าลูกรักสี่ขามา make your holiday ให้ happy กันนะครับ
มาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย